ประวัติท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ เสนอ ตอนที่เก้าสิบเจ็ด ท่านพระอาจารย์มั่นเข้าสู่แดนอนุปาทิเสสนิพพาน ขณะที่ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ เริ่มแสดงอาการลาขันธ์คือ ภาราหเวปัญจขันธา อันเป็นกองมหันตทุกข์ในโลกสมมุติที่นักปราชญ์ทั้งหลายไม่พึงปรารถนาอยากพบเห็นอีกต่อไป เป็นเวลาดึกสงัดปราศจากเสียงและผู้คนพลุกพล่าน แต่ไม่นานนักก็เริ่มเห็นครูบาอาจารย์มีท่านเจ้าคุณธรรมเจดีย์วัดโพธิสมภรอุดรธานีเป็นต้น ทยอยกันมากุฎีท่านด้วยทุกๆท่านต่างมีอาการรีบร้อนนับแต่ขณะที่พระไปเรียนข่าวท่านพระอาจารย์มั่นให้ทราบพระอาจารย์ทั้งหลายก็รีบพร้อมกันนั่งอย่างท่านที่เคยเห็นภัยมาแล้วด้วยท่าอันสงบแต่หัวใจต่างมีความรุ่มร้อนอ่อนใจกระวนกระวายไปตามอาการที่กำลังแสดงอยู่อย่างสะดุดตาสะดุดใจไม่ลดละในขณะนั้น ราวกับจะเตือนให้เห็นชัดว่าจะต้องผ่านไปนาทีใดนาทีหนึ่งในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน การนั่งดูอาการท่านนั่งเป็นสามแถวแถวแรกเป็นพระผู้ใหญ่มีท่านเจ้าคุณธรรมเจดีย์เป็นประธาน และพระอาจารย์รองลำดับลงมาจนถึงสามเณรต่างนั่งด้วยท่าทางอันสงบอย่างยิ่งสายตาจับจ้องมองดูอาการท่านราวกับว่าลืมแล้วหลับไม่ลงริมตาล่างเยิ้มไปด้วยน้ำตาที่สุดจะอดกลั้นด้วยความอาลัยอาวรณ์อย่างบอกไม่ถูกต่างองค์ต่างตกอยู่ในตรอกแห่งความสิ้นหวังไม่มีทางแก้ไขหัวใจมีก็สูดลมไปพอถึงวันของเขาเท่านั้น องค์ท่านเบื้องต้นนอนสีหไสยาสน์คือตะแคงข้างขวา แต่เห็นท่านว่าจะเหนื่อยเลยค่อยๆดึงหมอนที่หนุนอยู่ข้างหลังท่านออกนิดหนึ่ง เลยกลายเป็นท่านอนหงายไป พอท่านรู้สึกก็พยายามขยับตัวกลับคืนท่าเดิมแต่ไม่สามารถทำได้เพราะหมดกำลัง พระอาจารย์ใหญ่ก็ช่วยขยับหมอนที่หนุนข้างหลังท่านเข้าไป แต่ดูอาการท่านรู้สึกเหนื่อยมากเลยต้องหยุดกลัวจะกระเทือนท่านมากไป ดังนั้น การนอนท่านในวาระสุดท้ายจึงเป็นท่าหงายก็ไม่ใช่ แต่แข้งข้างขวาก็ไม่เชิงเป็นเพียงท่าเอียงๆอยู่เท่านั้นเพราะสุดวิสัยที่จะแก้ไขได้อีก อาการท่านกำลังดำเนินไปอย่างไม่หยุดยั้งบรรดาศิษย์ซึ่งโดยมากมีแต่พระกำเนนฆราวาสมีน้อยที่นั่งอาลัยอาวรณ์ด้วยความหมดหวังอยู่ขณะนั้นประหนึ่งลืมหายใจไปตามๆกัน เพราะจิตภาวะพะวงอยู่กับอาการท่านซึ่งกำลังแสดงอย่างเต็มที่เพื่อถึงวาระสุดท้ายอยู่แล้ว ลมหายใจท่านปรากฏว่าค่อยอ่อนลงทุกทีและละเอียดไปตามๆกันผู้นั่งดูลืมตากระพริบเพราะอาการท่านเต็มไปด้วยความหมดหวังอยู่แล้วลมค่อยอ่อนและช้าลงทุกทีจนแทบไม่ปรากฏวินาทีต่อไป ลมก็ค่อยๆหายเงียบไปอย่างละเอียดสุขุม จนไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าท่านได้สิ้นไปแล้วแต่วินาทีใด เพราะอวัยวะทุกส่วนไม่ได้แสดงอาการผิดปกติเหมือนสามัญทั่วๆไป เคยเป็นกันต่างคนต่างสังเกตจ้องมองจนตาไม่กระพริบสุดท้ายก็ไม่ได้เรื่องเพราะให้สะดุดใจเลยว่าขณะท่านลาขันลาโลกที่เต็มไปด้วยความกังวลหม่นหมองคือขณะนั้นดังนี้ พอเห็นท่าไม่ได้การท่านเจ้าคุณธรรมเจดีพูดเป็นเชิงไม่แน่ใจขึ้นมาว่าไม่ใช่ท่านสิ้นไปแล้วหรือพร้อมกับยกนาฬิกาขึ้นดูเวลาขณะนั้นเป็นเวลาตีสองยี่สิบสามนาทีจึงได้ถือเวลานั้นเป็นเวลามรณภาพของท่านพอทราบว่าท่านสิ้นไปแล้วเท่านั้นมองดูพระเณรที่นั่งลุมล้อมท่านอยู่เป็นจำนวนมากเห็นแต่ความโศกเศร้าเหงาหงอยและน้ำตาบนใบหน้าที่ไหลซึมออกมา ทั้งไอทั้งจามทั้งเสียงบ่นพึมพำไม่ได้ถ้อยได้คำได้ความใครอยู่ที่ไหนก็ได้ยินเสียงอุบอิบพึมพำทั่วบริเวณ บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบเหงาเศร้าใจ อย่างบอกไม่ถูกเราก็เหลือทนท่านผู้อื่นก็เหลือทนปรากฏว่าเหลือแต่ร่างครองตัวอยู่เวลานั้นต่างองค์ต่างนิ่งเงียบไปพักหนึ่งราวกับโลกธาตุได้ดับลง ในขณะเดียวกับขณะที่ท่านพระอาจารย์มั่นลาสมมุติคือขันธ์ก้าวสู่แดนเกษม ไม่มีสมมุติความกังวลใดๆเข้าไปเกี่ยวข้องวุ่นวายอีกผู้เขียนแทบหัวอกจะแตกตายไปกับท่านจริงๆเวลานั้นทำให้รำพึงรำพันและอัดอั้นตันใจไปเสียทุกอย่างไม่มีทางคิดพอขยับขยายจิตที่กำลังว้าวุ่นขุ่นเป็นตมเป็นโคลนไปกับการจากไปขององค์ท่าน พอให้เบาบางลงบ้างจากความแสนรักแสนอาลัยอาวรณ์ที่สุดจะกล่าวที่ท่านว่าตายทั้งเป็นเห็นจะได้แก่คนไม่เป็นท่าคนนั้นนั่นแหละ พอความเงียบส่างซาลงมาบ้างพระเถระผู้ใหญ่ก็สั่งให้จัดที่นอนให้เรียบร้อยและอาราธนาให้ท่านนอนอยู่กับที่ที่ท่านมรณภาพไปก่อนพรุ่งนี้ค่อยพิจารณาปรึกษาหารือกันใหม่ หลังจากนั้นครูบาอาจารย์พระเณรก็ทยอยกันออกจากห้องท่านลงไปอยู่ข้างล่างบ้างยังอยู่เฉลียงนอกห้องบ้างมีแต่เกียงเจ้าพายุจุดอยู่อย่างสว่างไสวทั่วบริเวณ แต่บรรดาศิษย์กลับมืดมนอนธการเหมือนมืดมิดปิดตาไม่รู้ทางออกทางเข้าทางไปทางมาราวกับถูกวางยาสลบให้ง่วงงุนงงวกเวียนอยู่ที่นั้นหนีไปไหนก็ไม่ได้บางท่านเป็นลมราวจะสลบล้มลงสิ้นใจไปพร้อมกับขณะท่านสิ้นลม เหมือนอะไรอะไรก็สิ้นสุดไปตามท่านเสียสิ้นเวลานั้น เกิดความโกลาหลอลหม่าน แบบไม่มีใครช่วยใครได้อย่างลึกลับในสมาคมมหาวิปโยคพลัดพรากในยามดึกสงัด ต่างองค์ต่างงุ่มง่ามลูบคลำไปตามความเซ่อซ่าลืมสติสตังไม่ได้กำหนดทิศทางมืดแจ้งอะไรเลยเพราะอำนาจความเสียใจไร้ชิ้นดีที่เกิดจากความพลัดพรากแห่งดวงประทีปที่เคยความสว่างไสวมาประจำชีวิตจิตใจได้ดับวูบสิ้นสุดลง ปราศจากความอบอุ่นชุ่มเย็นเหมือนก่อนมา ราวกับว่าทุกสิ่งได้ขาดสะบั้นหันแหลกเป็นจุนวิจุนไปเสียสิ้น ไม่มีสิ่งเป็นที่พึงพอเป็นที่หายใจได้บ้างเลย มันสุดมันมุดมันด้าน มันตีบมันตันอั้นตู้ไปเสียหมดภายในใจ ราวกับโลกธาตุนี้ ไม่มีอะไรเป็นสาระพอเป็นที่เกาะของจิตผู้กำลังกระหายที่พึ่ง ได้อาศัยเกาะพอได้หายใจแม้เพียงวินาทีหนึ่งเลย ทางที่สัตว์โลกทั่วไตรภพอาศัยการประจำภพกำเนิดตลอดมาแต่จิตเรามันอาภัพอับวาสนาเอาอย่างไรนักหนา จึงเห็นโลกธาตุเป็นเหมือนยาพิษเอาเสียหมดในเวลานั้น ไม่อาจเป็นที่พึ่งได้ ปรากฏแต่ท่านพระอาจารย์มั่นองค์เดียวเป็นชีวิตจิตใจเพื่อฝากอรรถฝากธรรมและฝากเป็นฝากตายทุกขณะลมหายใจเอาเลยส่วนพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ใจก็ไม่ประมาทว่าหากแต่ท่านอยู่ลึกตามความรู้สึกในขณะนั้นไม่สามารถอาจเอื้อมหรือฟื้นขึ้นมาเป็นที่พึ่ง และเป็นสักขีพยานได้อย่างใจหวังเหมือนอย่างท่านพระอาจารย์มั่นซึ่งท่านอยู่ตื้นๆทั้งเห็นเห็นและซึมซาบถึงจิตใจอยู่ทุกขณะที่ท่านอบรมชี้แจงข้ออรรถข้อธรรมในเวลาสงสัยเรียนถามท่าน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาชนิดใดที่ตนไม่สามารถแก้ไขได้โดยลำพัง พอแบกมาเรียนถวายท่านและท่านเมตตาอนุเคราะห์ชี้แจงให้เท่านั้นเป็นตกไปในทันทีทันใด ไม่ได้เผาลนหัวใจอยู่ต่อไปนานเลย นี้เป็นจุดที่สลักลึกลงในหัวใจ ทำให้เกิดความกระเทือนใจมากเวลาท่านพลัดพรากจากไป เพราะไม่สนใจคิดว่าจะมีใครแก้ได้นอกจากท่านเท่านั้น แล้วใครจะไม่มีแก่ใจเมตตาแก่เราและเราจะมีแก่ใจไปเรียนถามใครเล่า นอกจากนับวันจะนั่งกอดเข่าเฝ้าความโง่และกองทุนของตนอยู่เท่านั้นไม่มีทางออกอย่างง่ายๆเหมือนเวลาอยู่กับท่าน คิดไปเท่าไหร่ก็มีแต่ความอัดอั้นตันใจที่จะหาทางออกโดยลำพังอย่างปลอดภัยไร้ทุกข์ซึ่งไม่มีทางเอาเลยในความโง่ของตนในขณะนั้น มีแต่ความระบมงมทุกข์อยู่ท่าเดียวนั่งอยู่เหมือนคนตายสิ้นท่าแห่งความคิดเพื่อเอาตัวรอดไม่มีความคิดใดที่จะพาไปสู่ความปลอดโปร่งโล่งใจได้บ้างเลย ลืมเหน็ดลืมเหนื่อยลืมเวล่ำเวลานั่งรำพึงแบบคนตายทั้งที่ยังหายใจอยู่ ในชีวิตของพระเพิ่งมีครั้งนี้ครั้งเดียวเป็นชีวิตใจที่ขุ่นมัวกลัวทุกข์และว้าวุ่นเอาหนักเอาหนาที่ปราศจากผู้เมตตาช่วยเหลือเป็นชีวิตที่มืดมิดปิดตายหาทางออกไม่ได้เอาเลยตาชำเลืองไปเห็นองค์ท่านที่นอนปราศจากลมหายใจและความรู้สึกใดๆด้วยความสงบทีไรน้ำตาร่วงพรูน้ำตาร่วงพรูอย่างไม่เป็นท่าทุกที ทางภายในลมสะอึกสะอื้นในหัวอกหนุนให้เกิดความตีบตันขึ้นมาปิดคอหอย แทบจะไปเสียในขณะนั้นมีสติระลึกขึ้นมาชั่วขณะว่าเราจะไม่ขาดใจตายไปกับท่านเดี๋ยวนี้เสียหรือพยายามพร่ำสอนตนเองว่าท่านตายไปด้วยความหมดห่วงหมดอาลัยอันเป็นเรื่องของกิเลสโดยสิ้นเชิงแต่เราตายไปด้วยความห่วงอาลัยจะเป็นข้าศึกต่อตัวเองความอาลัยเสียดายและความตายของเราไม่เกิดประโยชน์อะไรแก่เราและแก่ท่าน เวลาท่านมีชีวิตอยู่ก็ไม่ได้สั่งสอนให้เราคิดถึงท่านและตายกับท่านแบบนี้ แบบนี้เป็นแบบที่แฝงอยู่กับโลกที่เขาใช้กันตลอดมา แม้จะมีธรรมในใจอันเป็นสาเหตุให้คิดถึงท่านแต่ก็ยังแฝงอยู่กับแบบของโลกที่เคยใช้กัน จึงไม่ค่อยเป็นประโยชน์สำหรับนักบวชเฉพาะอย่างยิ่งคือตัวเราที่กำลังมุ่งทำขั้นสูงสุดอยู่อย่างเต็มหัวใจซึ่งไม่ควรคิดอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าผู้ใดปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมผู้นั้นชื่อว่าบูชาตถาคตผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตฉะนั้น ความคิดถึงแบบนี้จึงไม่เข้ากับธรรมเหล่านี้ได้สนิท สิ่งที่จะเข้ากันได้สนิทคือการปฏิบัติตนตามคำสอนที่ท่านพระอาจารย์มั่นสอนไว้แล้วอย่างไรด้วยความถูกต้องแม่นยำนั้นเป็นความคิดถึงท่านโดยถูกต้องแม้จะตายเพราะการฝึกทรมานตนตามหลักธรรมก็ชื่อว่าตายอย่างถูกต้องควรคิดและปฏิบัติตามแบบนี้สมกับว่าเรามาศึกษากับท่านเพื่อเหตุเพื่อผล อย่าทำความอาลัยเสียดายท่านแบบโลกมาขวางธรรมจะเป็นเสี้ยนหนามแก่ตัวเปล่าๆจึงพอได้สติสตังคิดน้อมเอาพระธรรมมายับยั้งชโลมใจที่กำลังถูกมรสุมพัดผันทั้งดวงและพอมีชีวิตรอดมาได้ไม่จมลงด้วยแบบไม่เป็นท่าเสียแต่ครั้งกระนั้น